มีรายชื่อนักแสดงดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เด็กหญิงกัญญพัฒน์ พูนสุข 2. เด็กหญิงจุฑาดาวงศ์กัมพู 3. เด็กหญิงตะวันลอยประโคน และ 4 เด็กหญิงจันทิมาช่างเกวียน ขอเชิญรับชมได้ณบัดนี้ค่ะ
อ่ะ ย่ำไว้ เออ จันที่มาขยับออกไปนิดนึงไอ้สองคนข้างหน้าดีแล้ว
ฝากรักเอาไว้
ช้า
ฝากไปในแสงดวงดาว
ๆย่ำไว้ย่ำไว้
ที่ส่องประกายวับวาววาวอยู่บนฟากฟ้า ให้แสงสุขใส ได้เป็นเสมือนดวงตา คอยส่องมองเธอด้วยแววตา แห่งความภักดี เก็บฟ้ามาสานถักทอด้วยรักละมุน คอยห่มให้เธอได้อุ่นอุ่น ก่อนนอนคืนนี้ ให้เสียงใบไม้ ขับกล่อมเป็นเสียงดนตรี คอยกล่อมให้เธอฝันดีดี ให้เธอเคลิ้มไป เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิง และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลัย เก็บหยาดน้ำค้างกลางไพร มาคล้องใจเราไว้รวมกัน
ยิ้มด้วย
ก่อนฟ้าจะสาง
มืออย่าตกกระโปรงจับขึ้นมา
ก่อนจันทร์จะลับเลือนไกล
อ่า
ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกาย อยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลมผ่าน ข้ามขอบราตรีที่ยาวนาน ให้เธอฝันดี
หนูเดินให้มันกลางๆหน่อยนะลูก เตรียมพร้อมไว้ ย่ำไว้ นับช้าๆเออ
เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิง และนอนหลับไหล
ทำไมแขนมันเป็นเท่ากันทั้งหมด มันจะทั้งบนบนล่างบนอะไร
มาร้อยมาลัย
ถ้าจริงๆท่านี้มันจะเป็นแขนเท่ากันหมดนะคะ แต่พอจะเอาแบบบนล่างใช่ไหมคะ
เออเอาแบบ
เดี๋ยวหนูปรับให้
เอาอีกรอบนะ
เดี๋ยวให้
ก่อนฟ้าจะสาง ก่อนจันทร์จะร้างแรมไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกาย อยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไป
ไปซ้อมโครงงานรอไปดูโครงงานเก็บก่อนมันท่องได้ไหมมันเดี่ยวคนเดียวอ่ะไปดูโครงงานเลย
เมื่อกี้บอยเรียกไป
อ๋อเพราะ แล้วมันเป็นอะไรมันโดนไอ้บอยดูเมื่อกี้แหละ เมื่อวานมันยังดีๆ ไม่ทราบ โดนแต่ว่าโดนบอลดูไม่ดู เพราะว่าเมื่อวานมีสอนอติ๋วมีอะไร ก็ไม่มีดิก็ไม่มีใครว่าอะไร เป็นอะไรของมัน อ่ะหนิงรู้คิวแล้วใช่ไหม หนิงรู้คิวแล้วใช่ไหมเพราะตรงนี้พัดเป็นคนจัดคิว ตัวเองไปซ้อมไปดูความเรียบร้อยของ
จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมที่
พอ
3 การแสดงจินตลีลาประกอบบทเพลงวิมานดิน